ครับพูดถึงการลงพื้นที่ในวันนี้นิดนึงฮะมาดูปัญหาประชาชนพบอะไรบ้างครับ
เรื่องใหญ่เลยผมว่าเรื่อง ของ สาธารณสุขนะครับว่ามีโรงพยาบาลปิดไปเยอะเพราะนั้นเรื่องของการเดินทางข้ามเขต นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ค่าเดินทางอย่างเดียวก็หลายร้อยนะครับเสียเวลาอีกเพราะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่านโยบายพรรคเพื่อไทย การยกระดับบัตร30 บาทเนี่ยซึ่งเป็นนโยบายหลักของเราเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตพี่น้องประชาชนดีขึ้นนะครับ
ในส่วนของพื้นที่เองตอนนี้พบเจอปัญหาอะไรบ้างไหม
ยาเสพติดครับเป็นธรรมดาก็บ่นกันมาเยอะว่าเดี๋ยวนี้แพร่หลายราคาถูกนะครับลูกหลานถูกมอมเมา นะครับแล้วก็ แน่นอนครับเขาไม่เอากัญชานะครับเราก็บอกว่าเราเอากัญชาเพื่อการแพทย์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นโยบายพรรคเพื่อไทยชัดเจนนะครับ
ในส่วนของนโยบายกระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับได้รับการตอบรับเป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีมากครับก็ลองถามดูสิครับนะครับ
เห็นวันนี้มีการย้ำถึง2 ครั้งนะครับคือยังไงบ้างครับยังมีกระแสโจมตีกับนโยบายเนี่ยครับ
โอ้ดีครับที่โจมตีมาก็อธิบายไปเรื่อยๆครับนะครับ
เห็นพรรคประชาธิปัตย์เขาตั้ง5 คำถามมาถึงพรรคเพื่อไทยอ่ะท่านได้เห็นไหมทั้งเรื่อง
ยังไม่เห็นเลยครับเพราะลงพื้นที่ครับ
ของที่มาการเงินเรื่องอะไรเงี้ยครับอยากจะ
นะครับ ได้หมดครับอธิบายได้หมดครับส่งกกต.ไปเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ประเด็นที่เขาถามก็คือเขามองว่ามันไม่ควรเป็นการแจกแบบเบี้ยหัวแตกคุณเศรษฐาจะ
ไม่ได้การแจกพร่ำเพรื่อครับไม่ได้แจกพร่ำเพรื่ออะไรครับ รัฐบาลปัจจุบันแจกที่500 700 1,000นะแจกพร่ำเพรื่อหยอดน้ำข้าวต้มไปเรื่อยๆเราแจกคนเดียวครับกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่นะครับต้องกระตุ้นให้ถูกจุดด้วยกระจายความเจริญไปยังหัวเมืองต่างๆด้วยนะครับทั่วไปหมดนะครับ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเหมือนเขาพยายามโยงถึงบริษัทแสนสิริที่เกี่ยวข้อง
ยิ่งเงี้ยยิ่งไปกันใหญ่แล้วครับไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับโทเค็นสิริโทเค็นก็ไม่ได้ออกโดยบริษัทแสนสิริครับไม่ได้เกี่ยวเลยครับ นะครับ
คือยืนยันว่า สามารถชี้แจงได้ทุกเรื่องใช่ไหมที่มีการตั้งคำถาม
แน่นอนครับ แน่นอนครับ
และล่าสุดคุณ
คิดใหญ่ทำเป็นครับไม่ห่วงหรอกครับ
ไพบูลย์พรรคพลังประชารัฐเขายืนยันเขาบอกว่าเขาจะไม่ร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยอะ เพราะว่านโยบายเขารับไม่ได้ฮะ
ผมไม่ได้ฟังครับ ผมไม่ทราบเลยผมไม่ทราบว่าคุณไพบูลย์คือใครด้วยผมเองผมณจุดนี้ณเวลานี้หน้าที่ผมคือเผยแพร่นโยบายพบปะพี่น้องประชาชนรับฟังข้อคิดเห็นถ้ามีอะไรให้ผมแต่งเสริมเติมแต่งในนโยบายผมก็จะ จัดการนะครับเรื่องใหญ่มากกว่าคือวันที่เลือกตั้งวันที่14เดือนพฤษภาคมนะครับ
เห็นเมื่อกี้คุณเศรษฐาบอกว่าเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำเพราะว่าพรรคการเมืองเองก็เหมือนประชาสัมพันธ์ไปนโยบายรัฐด้วย
ครับก็ช่วยกันครับก็ช่วยกันก็ถามมาผมจะได้ตอบไปพี่น้องประชาชนก็จะได้มีโอกาสได้รับฟังนะครับแล้วพี่น้องประชาชนก็จะเป็นผู้ตัดสิน นะครับในวันที่14เดือนพฤษภาคมนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ